เผยธุรกิจนะครับพ่อเจนนี่ blackpink เนี่ยรวยไม่ใช่เล่นๆเลยนะ วันนี้เราจะมาส่องดูนะว่าฐานะทางครอบครัวของเจนนี่เป็นยังไง แล้วก็ที่บ้านเจนนี่เขาทำอะไรกันบ้างนะ วันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ต้องพิจารณากันนิดนึงนะ เพราะว่าแอดก็ไปหาข้อมูลมาในบางส่วนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นที่ยืนยันนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาเป็นว่าเรามาเล่าให้ฟังละกันนะครับ แต่ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ที่รู้ๆเนี่ยบ้านเจนนี่เนี่ยรวยแน่นอนนะครับ เพราะว่าเจนนี่เนี่ยถูกส่งไปเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยตั้งแต่ยังเด็กเลยนะ พูดง่ายๆว่าถ้าพ่อแม่เนี่ยไม่มีฐานะหรือว่ามีความมั่นคงทางการเงินเนี่ยคงไม่ส่งลูกไปเรียนที่นิวซีแลนด์ได้ตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะ เอาเป็นว่านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนก็มีคนลือว่านะครับพ่อของเธอเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มีข่าวลืออีกนะว่าแม่ของเธอเนี่ยเป็นผู้อำนวยการและเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทนะครับ เอ่อ ซี เจ อี แอนด์ เอ็ม นะ ซึ่งบริษัทนี้จะเป็น เอ่อ คล้ายๆกับ เอ่อ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับสื่อมัลติมีเดีย หรือว่าการข่าวอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะว่าบริษัทนี้เนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะ จากที่แอดเนี่ยเคยสังเกตนะครับว่าหยางฮยองซอกเนี่ยก็เกรงใจพอสมควรนะ จากกรณีที่เจนนี่เนี่ยออกเดทนะก็แอบไปออกเดทกับเอ่อไคนะครับวง เอ็กโซ นะ แล้วก็มีการปล่อยข่าวออกมาเนี่ยซึ่งหยางเนี่ยก็ออกมาปกป้องเลยทันทีนะ บอกว่าเนี่ยไม่เป็นเรื่องจริงนะ แล้วพร้อมที่จะเอากฎหมายมาเล่นงานนะสำหรับคนที่ปล่อยข่าวนี้ออกมานะ ซึ่งบอกได้เลยว่าปกติถ้าเป็นลิซ่าเนี่ยก็จะไม่มีแบบนี้นะ หยางก็จะดูแบบเนียนๆทำมึนๆไปนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าหยางน่าจะเกรงใจพอสมควรนะ ดูจากหลายๆเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ดูจากเอ่อข่าวที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้นะครับ จากที่เคยได้ยินมานะครับ แม่ของเจนนี่เนี่ยก็ขับรถนะ ก็เป็นพอร์ชนะรุ่นคาเยนเนี่ยก็คันประมาณ สี่ถึงห้า ล้านนะครับ แล้วก็นี่ยังไม่ได้รวมภาษีนะที่จะต้องนำเข้านะ ซึ่งก็รู้กันดีนะว่าภาษีรถเนี่ยที่เกาหลีเนี่ยมันแพงมากๆนะ เอาเป็นว่าคันนี้มันแพงมากๆ ส่วนแม่เจนนี่เนี่ยก็ส่งเจนนี่ไปเรียนนิวซีแลนด์เนี่ยตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ ค่าเทอมเนี่ยที่ไปเรียนนะตีเป็นเงินไทยนะ เอาแบบกลมๆก็เทอมละ ห้าแสน กว่าบาทนะ นี่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆนะ แล้วก็เจนนี่เนี่ยพออายุได้ สิบสี่ถึงสิบห้า เนี่ย เอ่อ เจนนี่เนี่ยอยากย้ายไปเรียนที่อเมริกานะ ซึ่งก็เป็นรัฐฟลอริดานะ ซึ่งเจนนี่ก็ เอ่อ ไปดูโรงเรียนแล้วก็ไป survey อะไรต่างๆมา แล้วก็กลับมาคิดทบทวนว่าเนี่ยจะอยู่ที่นี่จริงหรอ แล้วอยากจะเป็นอะไรนะ เจนนี่ก็เลยค้นหาตัวเองว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย อยากจะ มีตัวตนหรือว่าอยากจะ ค้นหาตัวเองก็เลยไปเป็นเด็กฝึกที่ วาย จี นั่นเองนะ ก็เลยขอคุณแม่ของเจนนี่เนี่ยกลับมาที่เกาหลี แล้วก็ไปเป็นเด็กเด็กฝึกที่ วาย จี นะครับ และข้อมูลเพิ่มเติมนะ ส่วนบ้านที่เกาหลีของเจนนี่ที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นย่านที่เป็นย่านของคนรวยนั่นเองนะ ก็จะเป็นย่านชองดำดงนะ ก็จะเป็นย่านที่มีประชากรที่มีรายได้ค่อนข้างสูงนั่นเองนะ แล้วก็เว้ง่ายว่าหลายๆอย่างเนี่ยก็บ่งบอกอาว่าเธอเนี่ยทางบ้านเนี่ยฐานะมั่นคงนะ รวมถึงเนี่ยคิดว่าน่าจะเคยอาจจะรู้จักกับหยางฮยองซอกมาก่อนนะ ซึ่งตัวพ่อแม่ของเจนนี่เนี่ยน่าจะมีเหมือนกับ connection หรือว่าอาจจะเคยรู้จักกันนะ ก็เลยได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกที่ วาย จี นะ น่าจะ น่าจะสะดวกกว่า คนอื่นๆนะ อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะ แต่ถ้าใครมีข้อมูลที่มากกว่านี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ อันนี้ก็เอาเป็นว่าเนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะถูกไม่ถูกบ้างบางส่วนเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมายืนยันทั้งหมดนะ แอดก็ไปสืบเสาะมาได้เท่านี้นะครับ ก็ก่อนจบคลิปนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะ และนี้ก็เป็นเรื่องเล่าทั้งหมดที่เกี่ยวกับทางบ้านของน้องเจนนี่ blackpink นั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ